หาว่าผมมาพูดกลับกลอกจากคอมเมนต์นี้ บอกว่าอย่าเล่นเลยรถไฟฟ้ามีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายก็ซื้อมาขายเอง มีอะไรเชื่อได้บ้างไหมเนี่ย เหตุผลที่ผมซื้อรถไฟฟ้ามาขายเหรอ ผมต้องลองตลาดเพื่อที่จะพัฒนาธุรกิจได้ ผมเป็นนักธุรกิจนะครับ ผมก็ต้องลองทุก product ผมลองแล้วผมก็จะมาบอกคนอื่นได้ว่ามันดีหรือไม่ดียังไงจะให้ผมอยู่แต่ในกะลา ขายแต่รถน้ำมันอย่างเดียวรถไฮบริดอย่างเดียวก็ไม่ได้ ผมต้องลองของแปลกๆด้วย ผมซื้อรถไฟฟ้ามาเป็น สิบ สิบ คันแล้ว หลายหลายๆคันเลยนะขาดทุนหลายแสนติดต่อยสามเดือน รถใหม่ตัดราคา สองแสน คุณคิดว่ารถมือสองจะไปรอดไหม การที่ผมด่ารถไฟฟ้าไป คุณคิดว่าผมพูดเป็นความจริงไหม ผมลองตลาดเป็น สิบ สิบ คันแล้วรถไฟฟ้า และที่ผมซื้อมาจอดเนี่ย ซื้อช่วยเขามา ตั้งแต่ผมลองมานะ คันที่ถูกใจผมมากที่สุดแล้วไปได้เทสลา บี วาย ดี แต่ บี วาย ดี ตัดราคาบ่อยขาดทุนยับเลยเทสลาแม่งออกตัวใหม่มาแล้ว จะเล่นรถไฟฟ้ารุ่นไหนวะเนี่ย อยากด่าอะไรกูอีกก็ด่ามา บัดซบ